ท่านผู้ชม ตอนนี้ตะลุยออนทัวร์ น้องแหม่มพาท่านผู้ชมมาบ้านเลขที่ 7420 อยู่เมืองทูซาน ทางจะมาทูซาน หรือว่าอาริโซนา ฟีนิกซ์เนาะ เป็นบ้านของพี่แซมกับ เป็นบ้านแม่นะ บ้านแม่เฒ่าเพิ่นบ่ เพิ่นว่า บ้านพี่สมส่วน นี่ ที่อยู่ตรงนี้เป็นลูกสาวเพิ่น แล้วก็ย่างเข้ามา เห็นบอกว่าคุณแม่คุณยายอายุ เพิ่นบอกว่า 90 ว่าซั่น
94
นี่ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะพี่สมส่วน สบายดีแม่ตู้
สบายดี
แม่ตู้ มันคือมากินบักเงาะเป็นตาแซ่บแท้แม่ นี่น่ะ มาแต่ไสนี่น่ะ บักเงาะนี่
บักเงาะมาแต่ไส บอกค่ะ ได้มาจาก LA LA
แม่นบ่ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นแม่ตู้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยัง ฮู้แต่ว่าเป็นแม่ของคุณสมส่วน เจ้าของฮ้านสาราไทยที่น้องแหม่มเคยมาเล่นคอนเสิร์ต และเคยมาผูกพัน ก็คือลูกชายเพิ่นบวช เดี๋ยวน้องแหม่มจะขออนุญาตถามลูกสาวเพิ่น สวัสดีค่ะพี่สมส่วน
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ พี่สมส่วน น้องแหม่มมาเยี่ยมมายามช่วงตะลุยออนทัวร์ มายามแม่ตู้ หรือว่าคนที่
เอิ้นแม่ตู้จัน
ขอสัมภาษณ์แม่ตู้ ชื่อแม่ตู้หยังเกาะ
แม่ตู้จัน
แม่ตู้จันเป็นแม่ของพี่สมส่วนเลยแม่นบ่ แม่ตู้จันคือมางามแท้ตู้ ไม่อยากจะคิดสงสาร มาเห็นสาวจันนั่งซึมแม่นบ่ โอ้ย แม่ตู้ แม่ตู้ก็มาโชคดีแท้ มีคนมาลำให้ฟังนี่ แม่ตู้เป็นจั่งใดอะ
เป็นจั่งใด
แม่ตู้มาอยู่นี่เหิงละบ่ แม่นบ่ แม่ตู้ไทบ้านใด สาวเพชรบูรณ์ อุ้ย เพชรบูรณ์ ข้าน้อยหาก็จะเล่นคอนเสิร์ต เอาไปเพชรบูรณ์ บ่แม่นบ้านแม่ตู้นี่บ่
เพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวาน
มะขามหวาน สาวสวยเด้นี่เนาะ แม่ตู้จักปีแล้วแม่ตู้
อายุจักปีแล้ว 94
ท่านผู้ชม 94 แล้วมาเบิ่ง 49 โอ้ แม่นบ่ <laughs> ตอนแม่ตู้เป็นสาวงามคือแบบนี้ 49
อันนี้ 49 อันนี้
แล้วมาเบิ่ง 94 ป้าติโท ก็ยังงามคือเก่านะแม่ตู้เนาะ
คือเก่า
หน้าบ่มีฝ้า
ผมก็บ่หงอกให้ไปเห็นหงอกเลยเดียวนะ
ท่านผู้ชมเอ้ย แม่ตู้พ่อลุง ท่านผู้ชม เบิ่งรายการตะลุยออนทัวร์ของน้องแหม่มตอนนี้ อย่าฟ้าวอิจฉาแม่ตู้เด้อ เงาะก็มีให้กิน แม่มาดีแท้ ลูกสาวเพิ่นซื้อมาให้
มีข้าวเหนียวนำ มีแจ่ว มีนึ่งผัก เห็นบ่นะ อาหารแข็งแรง เฮลตี้ทั้งนั้น
โตแม่ตู้ สมพอเพิ่นมีอายุยืนยาว
ข้าวเหนียวพุ่นน่ะ
ลูกข้าวเหนียวเนาะ
เออ ลูกข้าวเหนียว
โอ้ ถือว่าน้องแหม่มมีบุญหลายนะแม่ตู้เนาะ อายุ 94 ข้าน้อยสิอยู่แบบนี้บ่ล่ะนี่ 94 น่ะ แล้วเบิ่งดู 49 โอ้ย พี่สมส่วนมีความรู้สึกจั่งใดที่ว่าแม่อยู่ใกล้ชิด เฮามาอยู่เมืองต่างแดนจัง
ก็รู้สึกอบอุ่น มีความสุขหลายๆ นะ แม่อยู่นำเฮานะ
เนาะ
เออ ผู้เฒ่า ถ้าบ่มีผู้เฒ่าก็ยังว่าน่ะเนาะ.
นี่ล่ะ ເປັນລູກກະຕັນຍູ ເພິ່ນເປີດຮ້ານໄດ້ກໍມີຄົນຫຼາຍ.
ดีใຈ
ນີ້ລະນ້ອງແໝ່ມ ລາຍການນ້ອງແໝ່ມຂໍຊື່ນຊົມເນາະ. ແລ້ວມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດນ້ອງແໝ່ມມາຢ້ຽມມາຢາມມື້ນີ້ ແປກໃຈບໍ່ ເຊີໄພຣສ໌ບໍ່?
ເຊີໄພຣສ໌ຫຼາຍໆເລີຍເນາະ.
ພີ່ແຊມບໍ່ບອກເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເວົ້າໃຫ້ຟັງ. ມາເມື່ອວານ ເມື່ອຄືນບອກ ແໝ່ມລົງເຄື່ອງແລ້ວ ເອົ້າ ແຕ່ວ່າມາວັນທີ 14 ວັນເສົາມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່ລະ? ແລ້ວແໝ່ມມາເອີລີແມ່ນບໍ່ລະ?
ນ້ອງແໝ່ມເຫັນພາບແບບນີ້ ແໝ່ມຄິດຮອດແມ່.
ແມ່ຍັງຢູ່.
ຍັງຢູ່ແມ່. ແມ່ກໍນ້ອຍ 74. ແມ່ຕູ້ຈັນ ຢາກຈະໃຫ້ແມ່ນີ້ເວົ້າຫຍັງຈັກໜ່ອຍ ໃຫ້ອວຍພອນທ່ານຜູ້ຊົມທາງອາເມລິກາ ທີ່ວ່າຫ່າງບ້ານຫ່າງເມືອງ ຫຼືວ່າລູກໆທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ດູແລແມ່ ແມ່ຢາກເວົ້າຫຍັງບໍ່?
ເວົ້າຫຍັງ ຝາກຮອດເຖິງລູກທີ່ບໍ່ໄດ້ດູແລແມ່ທີ່ຢູ່ເມືອງໄທ. ແມ່ຄິດຮອດລູກ ນັ້ນນະ. ຍັງຄ້ຽວຢູ່.
ເພິ່ນຍັງຫຍ້ຳຢູ່. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໃຫ້ແມ່ລາວກິນກ່ອນ. ຢາກຈະໃຫ້ພີ່ສົມສ່ວນຮູ້ວ່າ ຢູ່ບ້ານຢູ່ເມືອງນີ້ ພີ່ສົມສ່ວນມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນເຈົ້າ?
ມີຢູ່ນີ້ ມີພີ່ຊາຍສອງ ແລ້ວກໍພີ່ສາວໜຶ່ງຄົນ.
ຖືວ່າແຟມິລີອົບອຸ່ນເນາະ.
ກໍອົບອຸ່ນ.
ນີ້ແຫຼະ this is why ນ້ອງແໝ່ມມາເບິ່ງລູກຊາຍຂອງພີ່ສົມສ່ວນກັບພີ່ແຊມ ຖືວ່າບຸນຫຼາຍ ເພາະວ່າພີ່ສົມສ່ວນຮູ້ບໍ່ວ່າພີ່ສົມສ່ວນນີ້ດູແລແມ່ເດ້ ກໍເລີຍແບບບຸນຄ້ຳນຳສູ່ນະແມ່ຕູ້ເນາະ. ແມ່ນບໍ່ແມ່? ແມ່ນບໍ່?
ດີໃຈເນາະມາ.
ຮະ?
ມັນມານີ້ມັນວຽກຫຼາຍ.
ວຽກຫຼາຍ.
ດີໃຈ ມາຫາກໍດີໃຈ ແລ້ວບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາ ວຽກຫຼາຍ.
ຄືຂ້ານ້ອຍກໍລ້ຽງແມ່ຢູ່ເມືອງໄທ ກໍທຳແຕ່ງານແມ່ ກໍຄືກັນຫັ້ນລະ.
ອັນນີ້ກໍຄືກັນນະ.
ລ້ຽງພີ່ລ້ຽງນ້ອງ. ພໍ່ເສຍໄປດົນແລ້ວແມ່. ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຕອນແລກແທນທີ່ເຮົາຈະມາສຳພາດເພິ່ນ ຕອນນີ້ແມ່ຕູ້ຈັນກຳລັງສຳພາດນ້ອງແໝ່ມຢູ່.
ເອົາ ຕ່າງຄົນຕ່າງສຳພາດເຖາະ. ເອົາ
ແມ່ຕູ້ດີໃຈບໍ່ ລູກແໝ່ມມາຢາມນີ້ແມ່ຕູ້?
ດີໃຈເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ລູກຫຼານມາຢາມ.
ໂດຍ.
ນັ່ງຕົງໆເດີ ນັ່ງຕົງໆ ຈະໄດ້ງາມໆເດີ.
ແມ່ຕູ້ແຂງແຮງເດີ 94 ແລ້ວ ໂອ້ຍ
94 ແລ້ວນະ.
ອາຍຸນ້ອງພຽງ 94 ສ່ວນຕົວພີ່ນີ້ 49.
ເອົາລູກຊາຍ ເອົາຄວນ
ໃສ່ລູກຊາຍເພິ່ນມາ ຂໍມາເຂົ້າໃນຈໍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ບຸນຫຼາຍສາຍຍາວ ນ້ອງແໝ່ມກໍຢາກເກັບພາບຂ່າວ ນ້ອງແໝ່ມມາຢາມ ຊ່ວງມາຢ້ຽມມາຢາມ ແລ້ວມາບິກເຊີໄພຣສ໌.
ຢູ່ບ້ານໃດລະ?
ຂ້ານ້ອຍຢູ່ອຸດອນແມ່. ເອົາໄດ້ແຕ່ບາດແມ່ຕູ້ສຳພາດໂຄສົກລະບາດນີ້. ຂ້ານ້ອຍຢູ່ອຸດອນ ສາວອຸດອນ ແຕ່ບໍ່ຈອນຟິນແລນ.
มา พี่ชูมา ลูกสะใภ้กับลูกชาย
อันนี้เดี๋ยวจะให้ฮู้จักกับผู้ที่เพิ่นดูแลนะเจ้า ก็คือเป็นลูกชายของเพิ่น
เออ เอา
ถือว่าแม่ตู้จันนี่อายุมากนะนี่ 94 บ่อีหลี น้องแหม่มจะบ่ค่อยเห็นแม่ตู้ที่อายุสูงสุด แหม่มเคยเจอประมาณ 80 ปลาย แม่ตู้ แม่ตู้ก็ย่างแข็งแรงบ่
ย่างบ่ได้แล้วเนาะ
ก็ใช้ตัวนี้แม่นบ่
บ่ค่อยแข็งแรงเท่าใด ต้องใช้ตัวนี้
แม่ตู้มาอยู่อเมริกาจักปีละ
อันนี้รถประจำตัวเนี่ย
รถแม่ตู้บ่ต้องมีอินชัวรัน
เออ รถ
บ่ต้องมีทะเบียน บ่ต้องเติมน้ำมันนะแม่ตู้เนาะ รถคนอื่นเขาเจ้าเติมมัน แม่ตู้จัน ข้าน้อยถามแหน่ว่าแม่ตู้อยู่อเมริกาจักปีแล้วแม่ จื่อได้บ่ จักปีแล้วอยู่อเมริกา
จักปี
15 ปี
15 แล้ว
15 ปี เกือบ 20 ปี พอๆ กับข้อยมา
ป๊าดโธ่
20 ปีโลด พอพูดไปๆ มาๆ 20 ปีโลด
20 ปีเนาะแม่ตู้ 20 ปี แม่ตู้ เพลงที่แม่ตู้จื่อได้นี่ เพลงหยังสุดใจ หมอลำ
มักเพลงหมอลำ
มักเพลงใด
จื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้ละ
หมอลำ
ร้องเพลงจักเพลงได้บ่แม่ บ่ได้เลยหวา เพลงช้างหั่นเด้แม่ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า หั่นน่ะ
จำได้บ่
จำได้
จำได้
ร้องบ่ได้
แม่นบ่ รุ่นแม่ตู้นี่ต้องลำหมอลำตัวใด อันพี่สวนฮู้บ่ว่าตู้แม่นี่เพิ่นมักเพลงหยัง
เพลง เพิ่นบ่ได้มักเพลง เพิ่นมักหมอลำเรื่อง
หมอลำเรื่อง จำปาสี่ต้น คูลูนางอ้ว
มักหมอลำเรื่อง
แม่นบ่แม่ หมอลำเรื่องน่ะ คูลูนางอ้ว แม่นบ่ นั่น รุ่นนี้ต้องฮู้ แม่นบ่ ท้าวกาดำจังซี่เนาะ นั่น
มักจังหมอลำเรื่อง
ท้าวกาดำเนาะ อย่างนี้แม่ตู้ก็ต้องฮู้จักหมอลำปอสลาดน้อยเนี่ย เหลือบัดนี้นะ แม่นบ่ นั่น เออ <laughs> เหลือบัดนี้หลอดไฟเอ๋ย แม่นบ่แม่
เออเลยนะ
แม่นบ่
เซ็ตปากเลย
รุ่นแม่ 94 นี่ต้องรุ่นนั่นแหละเนาะ รุ่นบานเย็นก็ทันอยู่เด้เนาะ
บานเย็น
แม่ฮู้จักบานเย็นรากแก่นบ่
ฮู้จักอยู่
รู้จักว่า
นั่น
รุ่นลูก
ปอสลาดน้อยจังซี่เนาะ อย่างนี้รุ่นนี้จะทันเพชรพิณทองมั้ง เพชรพิณทอง
ก็คงรุ่นลูกเลยเนี่ย
รุ่นลูกเลยเนาะ
รุ่นลูกนะ เพชรพิณทอง
90 ปี เอานี่ดีกว่า เล่นเพชรสลา ดาราหนังแม่ ฮู้จักเพชรสลาอยู่ติ
เพชรสลาเยาวราชแม่นบ่
สมบัติ เมทะนี ทันเด้เนาะ
จำได้แต่ปอสลาดน้อยนะ
นั่น
ได้แต่ปอฉลาด
โอ้ แอบปอสลาดน้อย เจ้าจะแม่นบุญนะแม่ตู้ 94
ขวัญใจปอฉลาดน้อย
สายไฟเอ้ย เห็นบ่ ปอสลาดน้อยนะ
มักฟัง
<laughs>
อยู่ใกล้กันนะ
ฮะ?
อยู่ใกล้กันสิ
โอ้ ตู้อยากฟังหมอลำกลอนใด?
ลำไหนก็ได้
หมอลำกลอนของแม่ตู้นี่มันยากเด้แม่ตู้ รุ่น 94 เนี่ย แม่ตู้เฮา 89 ฮู้แต่ว่าลำกลอน ฟังเจ้าฟังบกพังดอกดู อยากได้ชายเป็นชู้สิห้อยเฮือมาหา บ่าวฟังลำสิบ่ปะลุนา โบดไปดอกพี่น้อง ปิตานีความมักคบแฮง สาวหมอลำน้องสิขอแสดงทำความกันต่อ เฮามาเอากันบ่ผูกมั่นสัญญา ได้เรื่องบ่ปะแม่ กลอนนี้จื่อได้บ่ ดนได้ไปกับแม่ตู้ จื่อบ่ได้ แต่มันอยู่ในสมอง แต่บ่เป็นหยัง มื้อนี้ลูกแหม่มมายามแม่ตู้ เพราะว่ามายามพี่แซมกับพี่สมส่วน เคยมาบวชหลาน 3 ปีปลายที่แล้ว มื้อนี้ลูกมาทูซาน จะไปทูซานก็เลยมาแวะกินข้าว แม่ตู้ ให้ลูกกินข้าวเหนียวนำได้บ่
ได้
นี่ลูกสิเอาเบิดเด้นี่ เอาสิเอาเบิดเลย
คุณแม่คุณมาบุญไว้
มีข้าวเหนียวปั่นส่ำนี้ เห็นแม่ตู้แล้วคิดฮอด คิดฮอดแม่ตู้เฮา ตู้แข็งแรงดีเนาะ
มาตรงไหน
ฮะ?
ลำฉลอง
ลำฉลอง
ตู้ตายแล้วนะ
โอ้ย แม่ตู้ยังดอก ครบ 100 พุ้นแล้ว
โอ้ย อย่าให้เรื่องเยอะ ตายแล้วนะ
โอ้ย ยังดอก ตาย มีการมาสั่งว่าแม่ตู้ตาย มาลำให้แม่ตู้ฟังแน่ว่าซั่น
หมอลำ
มันไปดู
เป็นหยัง 120 120 เนี่ย 120
เออ 120
แบล็คเอาท์หมดเลย เข้าไปแล้ว
คันอยู่บ่ฮอด 100 บ่มาได้ เออ แม่นบ่ล่ะ ก็ตกลงกันก่อน รีคอร์ดไว้เด้เนี่ยตู้ สัญญากันก่อน คันไปก่อนนี่บ่มาลำเด้ คันต้องกาย 100 จั่งสิมา <laughs> ลำให้ฟรีพร้อม เอาละ มาบัดนี้ภาวดีสิได้กล่าวเป็นคำกลอน จากบ่อนนอนหมอนใบสิห่างไกลไร้คอย จากมูลหมอนที่เคยยั้งหอบพาลุงพาลัง พาน้อยไปเมืองลุ่ม ลาเด้อห้วยผ้าห่มเฮือนน้อยที่คอยลา ลาเด้อหอยปลาร้าที่จ้ำเอามาจ้ำแจ่ว ขี้กะปอมง่อยคอย ขี้ง่อยคอยสิลาลงแล้ว
เนี่ย คนก็ระวังคน
โอ้ย
50 แล้วก็ต้องระวัง
นกมันมีความสุข ทุกข์ใจแม่นทางน้อง
กระเด้งกระเด้ากันอย่าง
ลาเด้อถ้วยอ้อมแอมเคยเอา ขี้กะปอมเงยคอน โอ้ยเงยคอน โอ้ย ลำบ่เป็นแม่ตู้ ได้ส่ำนั้นล่ะ มันบ่มีอ้อ <laughs> ลำแต่ว่า อิหยังเกาะ สาวจันเอ้ย น้องสิบ่อยากเว้าหั่นนะ
สาวจันกังโก
เออ ไม่อยากจะคิดสงสาร มาเห็นสาวจันนั่งซึม อันนี้สาวจันบ่นั่งซึมเด้อ ยิ้มอย่างเดียวเด้อตู้เนาะ โอเคเด้อ สาวแม่นพาบดีสิยวงย้าย บายบายท่านผู้สุคน แม่ตู้อย่าไหว้เฮา เฮาสิอยู่สั่น บายบายท่านเด้อแม่ตู้เด้อ บายบายตู้ บาย แม่ตู้อยากมีหยังฝากกับลูกหลานบ่ ให้พรลูกหลานดู
เออ มันคนยืน
เสียงออก อยู่ดีมีแฮง อายุยืนคือยายนี่เด้อ
คือยายนี่
ยาย 94 แล้ว
ยาย 94 แล้ว เป็นหวังนึงเนี่ย บ่สำบายนะ เว้าบ่ได้นะ
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขทุกคนเด้อ แค่นี้นะเด้อ
ให้ลูกหลานอยู่ดีสุขคนเด้อ
เคยรู้บ้างไหม แม่เจ็บเจียนตายในวันลูกเกิด จงคิดดูเอาเถิด ท่านจัดวันเกิดวันแม่เจียนตาย แฮปปี้เบิร์ธเดย์ เป่าเทียนตัดเค้กเพื่อนฝูงมากมาย ในวันแม่เฉียดความตาย แต่ลูกหญิงชายกลับไม่เหลียวแล ความรักที่แท้คือรักของแม่ รักแท้แน่นอน หยุดฟังกันก่อน อย่าด่วนตัดรอน หยอกย้อนเชือนแช รักใดในโลก จะเท่าความรักของแม่ วัยเด็กแม่เฝ้าดูแล ในยามท่านแก่ เราทิ้งห่างไกล